ข้อนะคะแปดเคล็ดลับนะคะ ขายของแพงยังไงให้ได้เดือนละล้านนะคะ ลืมกระดิ่งอีกแล้วอะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ สินค้าของคุณจะต้องมีคุณภาพมากนะคะ อย่าเอาสินค้าเกรดต่ำมาขายนะ เอาสินค้าที่เกรดคุณภาพสูงนะคะมาขายนะคะ อ่ะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งนะคะ สินค้าของคุณต้องดีมากนะคะ ถ้าสินค้าเกรดคุณภาพต่ำอ่ะ คุณจะได้เงินเขาแค่รอบเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นผลสินค้าที่เกรดคุณภาพสูงนะคะ เห็นผลลัพธ์เร็วนะคะ สามวัน เจ็ดวัน หนึ่งเดือนนะคะ เอาสิ่งนั้นมาขายนะคะ จะสร้างภาพลักษณ์คุณได้ดีมากนะคะ เคล็ดลับข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่านะคะ ภาพลักษณ์ของ ภาพลักษณ์ของคุณน่ะ ต้องดูแพงนะคะ ภาพลักษณ์เหมือนคุณจะมาใส่เสื้อยืดไลฟ์สดไม่ได้นะคะ บางบริษัทอะ ภาพลักษณ์สำคัญมากนะคะ ถ้าสินค้าคุณแพงอะ ภาพลักษณ์คุณต้องดูแพงด้วยนะ คุณต้องใส่สูทอะ ใส่ชุดแสก ใส่สูท บางแบรนด์นะ เขาให้ตัวแทนออกมาไลฟ์สดนะ บางแบรนด์อะ เขาทำสัญญาว่า สินค้าตัวเนี้ย ไม่อนุญาตให้ไลฟ์สด บางแบรนด์ต้องเซ็นสัญญากันเลยนะ นะคะ เพราะว่าบางบริษัทอะซีเรียส เขากลัวว่าภาพลักษณ์ออกไปอะ มันดูแบบโล มันดูแบบตลาดล่าง ไม่ได้เลยนะ บางแบรนด์คือเขาซีเรียสมาก สินค้าเขาแพง ภาพลักษณ์คุณต้องแพงนะคะ วิดีโอแบบไหนที่ไลฟ์สดได้นะคะ แบบไหนที่ไลฟ์สดไม่ได้ บางแบรนด์ซีเรียสมากนะคะ ภาพจำไว้นะ ถ้าสินค้าคุณแพงอ่ะ ภาพลักษณ์คุณต้องแพง ต้องใส่สูท บางคนเขาจ้างนักพูดมาเลยนะ จ้างพิธีกร จ้างพรีเซนเตอร์มานะคะ ภาพลักษณ์สำคัญมาก ถ้าขายสินค้าแพงนะคะ ภาพลักษณ์คุณต้องแพงนะคะ อ่ะ เคล็ดลับข้อที่สามนะคะ อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้ฝากกดแชร์หน่อยเร็วนะคะ ฝากแชร์ลงกลุ่มสามกลุ่มนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ เคล็ดลับข้อที่สามนะคะ คุณต้องเก่งการตลาดนะคะ ถ้าสินค้าคุณแพงนะ การตลาดทั้งภาพ ทั้งวิดีโอ ทั้งไลฟ์สดนะคะ ทั้งในสื่อแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไปทุกจุดเลยนะคะ การตลาดคุณต้องเก่งนะคะ ต้องมีงบตรงจุดนี้นะนะคะ เคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ สินค้าคุณต้องมีความแตกต่างนะนะคะ ความยากของสินค้าแพงก็คือสินค้าคุณต้องมีอัตลักษณ์นะคะ ไม่ซ้ำใครนะคะ ไม่เหมือนใครนะคะ อ่า นะคะ เคล็ดลับข้อที่ห้านะคะ สินค้าของคุณต้องตอบโจทย์แก้ปัญหาผู้คนนะคะ ตัวนี้คีย์สำคัญเลยนะคะ ดอกจันไว้ข้อนี้เลยนะคะ สินค้าตอบโจทย์นะคะ ก็คือสินค้าที่ใช้แล้วหาย สินค้าที่รักษาแล้วหาย กินแล้วหาย กินแล้วผอม สินค้าที่ อ่า มันแก้ปัญหาตรงจุดน่ะ ตรงประเด็นน่ะ นึกออกไหมนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เคล็ดลับข้อที่หกนะคะ อ่า มีรางวัลการันตีนะคะ เป็นรางวัลโนเบลนะคะ เป็นรางวัลนวัตกรรมนาโน เป็นรางวัลนวัตกรรมที่ ที่ไม่เหมือนใครอ่ะ ได้อันดับหนึ่งของเอเชีย ได้อันดับหนึ่งของโซนยุโรป อันดับโลกนะคะ เอาตัวนี้มาเคลมนะคะ เอาตัวนี้เป็นการันตีว่าสินค้าคุณมันโคตรดีมากนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ แปดนะคะเอ้ยข้อที่เจ็ดโทษทีค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ อ่า ถ้าคุณขายสินค้าแพงใช่ไหมคุณจะต้องมีของแถมพ่วงไปด้วยนะคะ ของแถมนั้นจะต้องเป็นของแถมที่มีมูลค่าอ่าเป็นของแถมที่ตอบโจทย์นะคะ เวลาคุณซื้อของแพงไปอ่ะแล้วคุณได้หนึ่งชิ้นใช่ไหมถ้ามีของแถมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่คุณขายไปอ่ะแถมไปด้วยเช่นเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดปากกานะคะ ของที่แถมไปแล้วจะต้องเขาใช้ได้นะไม่ใช่แถมของที่เขาใช้ไปไม่ได้นะ ให้ของแถมไปด้วยถ้าขายของแพงนะจะต้องมีเหมือนกับอะไรอ่ะ เป็นกล่องเล็กๆอ่ะ เป็นกล่องเล็กๆนะคะแถมพวงกุญแจแบบพรีเมียมนะคะปากกาแบบพรีเมียมนะคะเข็มกลัดแบบพรีเมียมนะคะ ถ้าขายของแพงนะจะต้องมีของแถมไปด้วยเพราะว่าเวลาเขาซื้อเขารู้สึกคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะซื้อหนึ่งชิ้นแต่กลับได้มาสองชิ้นนะคะและของที่แถมไปอ่ะมันของแถมที่ดีต่อใจนะคะสร้างแบบความประทับใจแบบว่าจะกลับมา ใช้อีกกลับมาซื้อซ้ำอีกนะคะต่อไปเคล็ดลับข้อสุดท้ายนะคะก็คือการช่วยเหลือสังคมค่ะ สังเกตไหมคะแบรนด์ที่ ที่ขายสินค้าราคาสูงนะคะแล้วช่วยสังคมบริจาคทุนการศึกษาบริจาคช่วยโรงพยาบาลนะคะภาพลักษณ์ตัวนี้ทำให้ คนที่ไปติดตามอ่ะรู้สึกประทับใจเหมือนคืนอะไรบางอย่างให้กับสังคมนะคะเราอยากจะไปอุดหนุนกับบริษัทประเภทอย่างนี้คือมันได้ใจอ่ะนะคะอ่ะสรุปนะนะคะ สรุปนะคะแปดเคล็ดลับนะคะขายของแพงนะคะเดือนละล้านนะคะมีอะไรบ้างข้อหนึ่งนะคะสินค้าคุณต้องดีมากอันนี้สรุปนะสินค้าคุณต้องดีมากนะคะสองภาพลักษณ์ของคุณต้องดูแพงนะคะภาพลักษณ์ต้องดูดีสื่อทุกสื่อที่ออกไปต้องสวยหรูหรานะคะตอบโจทย์นะคะ ข้อสามนะคะการตลาดคุณต้องเก่งนะคะทุกสื่อเลยทุกแพลตฟอร์มนะคะ ข้อสี่ก็คือสินค้าคุณต้องแตกต่างนะคะขายความแตกต่างนะคะ ข้อที่ห้าก็คือสินค้าแก้ปัญหาผู้คนตอบโจทย์เปลี่ยนแปลงนะคะข้อที่หกก็คือ มีรางวัลการันตีนะคะข้อที่เจ็ดนะคะก็คือมีของแถมที่ตอบโจทย์นะคะข้อสุดท้ายคือช่วยเหลือสังคมค่ะนะคะเพื่อนๆลองปรับใช้ดูนะคะให้เหมาะสมกับสินค้าที่คุณขายกับแบรนด์ที่คุณทำนะคะ แล้วเจอกันไลฟ์สดหน้านะคะ ขอบคุณที่กด ที่ที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ